ทุกคนนี่คือน้าพงแม่บ้านของเราเอง นางเป็นแม่บ้านที่น่ารักมาก ทำอาหารให้เรากินอร่อยๆทุกวัน และนางทำได้ทุกเมนู ไทย อีสาน เหนือ ใต้ หรือฝรั่งเศสก็ยังได้ ส่วนพัดลมตัวเนี้ยคอมันหัก นางก็ซ่อมให้ได้ ส่วนเก้าอี้ตัวเนี้ยราคา แปดพัน บาท ตอนแรกมันพัง แล้วนางก็ยังซ่อมให้อีก โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมแพงๆ และอย่างที่รู้ๆว่าเราเป็นคนชอบปาร์ตี้ และไม่ว่าเราจะปาร์ตี้หนักยังไง บ้านรกยังไง ตื่นเช้ามาคือบ้านสะอาดเรียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือนางทำทุก
คลิปนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยแห่ชื่นชมกันมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้านายสาวคนสวยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีการเปย์เงินแม่บ้านคุณผู้ชมคะหลักแสนบาทตอบแทนที่ดูแลกันมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่าห้าปีนะคะโอ้โหคนเนี่ยแห่คอมเมนต์ถามกันเพียบเลยค่ะว่าเจ้านายกับแม่บ้านดีเด่นแบบนี้เนี่ยจะหาจากที่ไหนได้อีกค่ะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมานะคะเมื่อสาวสวยคนหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปลงบน TikTok ค่ะได้มีการจัดงานวันเกิดให้กับคุณแม่บ้านเพื่อที่อยากจะตอบแทนดูแลแบบที่เขาดูแลบ้านมาอย่างดีแล้วก็ดูแลตัวเจ้านายเองมาอย่างดีด้วยโอ้โหยาวนานถึงห้าปีไม่น้อยคุณผู้ชมคะแต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาแล้วก็แสดงถึงความรักอย่างมากในการตอบแทนป้าแม่บ้านอย่างสุดซึ้งในครั้งนี้นะคะก็คือการที่เจ้านายนี่แหละค่ะเขาให้เงินหลักแสนบาทนะคะชาวเน็ตเห็นปุ๊บตาลุกวาวจริงๆค่ะทำแบบว่าทำให้หลายๆคนแบบคุยประทับใจนะสาวสวยที่เป็นเจ้านายก็โอเคป้าแม่บ้านก็โอเคด้วยค่ะส่วนใหญ่ก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าเจ้านายกับแม่บ้านแบบนี้เนี่ยจะหาได้จากที่ไหนนะไปชมคลิปเต็มๆพร้อมๆกันค่ะ
ทุกคนนี่คือน้าพงแม่บ้านของเราเอง นางเป็นแม่บ้านที่น่ารักมาก ทำอาหารให้เรากินอร่อยๆทุกวัน และนางทำได้ทุกเมนู ไทย อีสาน เหนือ ใต้ หรือฝรั่งเศสก็ยังได้ ส่วนพัดลมตัวเนี้ยคอมันหัก นางก็ซ่อมให้ได้ ส่วนเก้าอี้ตัวเนี้ยราคา แปดพัน บาท ตอนแรกมันพัง แล้วนางก็ยังซ่อมให้อีก โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมแพงๆ และอย่างที่รู้ๆว่าเราเป็นคนชอบปาร์ตี้ และไม่ว่าเราจะปาร์ตี้หนักยังไง บ้านรกยังไง ตื่นเช้ามาคือบ้านสะอาดเรียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือนางทำทุกอย่างดูแลทุกคน วันหยุดนางก็ทำงาน คือน่ารักมาก นางอยู่กับเรามาทั้งหมด ห้า ปี และวันนี้เราตั้งใจเซอร์ไพรส์ เป็นการจัดวันเกิดย้อนหลังและให้โบนัสย้อนหลัง ห้า ปี ซึ่งเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เราก็ตั้งใจทำใส่กรอบสวยๆ แล้วก็เรียงทีละใบ คือใช้เวลาทำประมาณ สอง ชั่วโมงอะเธอ แต่สำหรับเราเงินเท่านี้ไม่มากไปเลยสำหรับการที่นางดูแลทุกอย่างดูแลทุกคนในครอบครัว และนางรักเราจริงเหมือนลูกแท้ๆ คอยเตือนคอยสอนเราทุกอย่าง และช่วยดูแลลูกของแฟนเราให้ด้วย เราก็พานางไปเที่ยวที่โรงเบียร์ นัดเพื่อนๆสาวของเรามา ช่วยกันแสดงความยินดี ก็เต้นกันมันมากเพราะนางเป็นสายแอลกอฮอล์เหมือนเราจ้า นี่ดูท่าเต้นด้วย นี่โยะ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  นะก็ลิ้นไม่หยุดเลยจ้า แล้วก็ขึ้นจอโปรเจคเตอร์แล้วหนึ่ง และช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึง เซอร์ไพรส์เงินจ้า แล้วก็เค้ก นางก็ปลื้มปริ่ม เราก็ปลื้มปริ่ม คือแบบบรรยากาศนี้คือซึ้ง พวกเพื่อนเราก็รักนางทุกคน มีการมอบเงินแล้วก็การให้พรกัน และสุดท้ายนางก็ร้องไห้ทุกคนก็ช่วยกันโอ๋ ก็ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมา ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง รักนะนะคะ
เนี่ยค่ะต้องบอกว่าในคลิปเนี่ยก็ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าคุณนิชา ดอทนัตตี้ นะคะในคลิปค่ะก็ได้บอกเล่าถึงความดีแล้วก็ความขยันความเอาใจใส่ของณพงษ์ซึ่งเป็นป้าแม่บ้านค่ะที่มีต่อเจ้านายรายนี้นะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านโดยมีคลิปเนี่ยชื่อว่าแม่บ้านที่ไม่ใช่แค่แม่บ้านแต่คือแม่คนที่สอง แฮชแท็ก แม่บ้านที่ไม่ได้แปลว่าแม่บ้าน แฮชแท็ก แม่คือแม่ แฮชแท็ก รักณพงษ์ที่สุดในคลิปค่ะก็มีการบอกเล่านะคะว่าณพงษ์เนี่ยเขาเป็นแม่บ้านนะเป็นคนที่ขยันทำงานบ้านได้ทุกอย่างเลยรวมถึงซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นซ่อมพัดลมที่คอหักแล้วก็ทำได้ซ่อมเก้าอี้ตัวละ แปดพัน บาทก็ทำได้เอามากลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้ด้วยนะคะรวมไปถึงการที่ทำสารพัดอย่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนืออีสานใต้อาหารต่างชาติก็ทำได้นะคะเรียกได้ว่าคนเดียวเนี่ยครบสูตรจริงๆค่ะโอ้โหยกสูตรให้กับยกความดีให้กับแม่บ้านดีเด่นเลยทีเดียวนะคะทีนี้ค่ะเจ้านายคนสวยเนี่ยเขาก็เลยได้มีการจัดงานวันเกิดค่ะพร้อมกับมีการมอบของรางวัลสุดพิเศษให้กับป้าแม่บ้านท่านนี้นะคะโดยเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทคุณผู้ชมคะใส่กรอบอย่างดีนะคะที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาจัดทำขึ้นเองเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงเองค่ะเพื่อมอบเป็นของขวัญแล้วก็ของรางวัลเป็นโบนัสตอบแทนที่ดูแลเข้ามาดูแลบ้านมากว่าห้าปีนะคะงานนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหหลายๆคนเห็นแล้วก็มีความสุขรวมถึงแบบรวมถึงแบบหลายๆคนเห็นแล้วก็ประทับใจคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ณพงษ์นะคะที่เป็นป้าแม่บ้านที่แบบเออดูดีเท่านั้นนะคะแต่ว่ารวมไปถึงชาวเน็ตที่เข้ามารับชมด้วยค่ะก็ต่างชื่นชมแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอืม แม่บ้านที่ดีแบบนี้เนี่ยมันจะหาได้อีกจากที่ไหนแล้วไม่ใช่แค่แม่บ้านอย่างเดียวนะคะที่หายากคนอย่างคุณเนี่ยก็หายากเหมือนกันค่ะบางคนก็เข้ามาบอกเหมือนกันนะคะบอกว่าน่ารักมากเลยหายากมากๆเลยคนแบบนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะทั้งคู่เลยได้ทั้งแม่บ้านดีแล้วก็ได้ทั้งผู้ใหญ่ที่แบบอยากจะดูแลเราจริงๆบางคนก็บอกว่าโอ้โหโชคดีมากเลยทั้งคู่เนี่ยที่ได้มีการมาเจอกันนะคะเอาเป็นว่าเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ไปแล้วคนนึงนะคะอยู่กันมาระยะเวลานานก็ผูกพันค่ะแต่ว่างานนี้นะคะโชคดีทั้งสองคนจริงๆค่ะทั้งเจ้านายแล้วก็ป้าแม่บ้านเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม